สวัสดีค่ะ มีคนหลายคนถามมาว่า คอลลาเจนตัวไหนดีคะพี่แก้ว ทานแล้วได้ผลดี ก็มาแนะนำตัวนี้กันเลยค่ะ Boom collagen plus นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยดูแลทั้งสุขภาพผิว ผมเล็บ และสุขภาพร่างกายอย่างครบวงจร ให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดที่มีมากถึง สามสิบหก ชนิดค่ะ นำเข้าจากต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะ ดื่มทุกวันค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีและผิวที่ดีของเรา Boom collagen plus มีดียังไงบ้าง ก็เพิ่มความชุ่มชื้นและความเนียนเรียบของผิว ลดความหมองคล้ำจากรังสี ยู วี จากแสงแดด ลดความเสื่อมของข้ออาการปวดเข่าให้กลับมารู้สึกดีขึ้นนะคะ คอลลาเจนอยู่ในรูปดูดซึมง่าย เสริมให้ผิวแต่งตึง เสริมความแข็งแรงให้เส้นเลือด กระดูก เอ็น ข้อ ช่วยในการมองเห็นและลดความอ่อนล้าของสายตาได้ด้วยนะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนไตรเพปไทด์นะคะ เป็นคอลลาเจนที่มีขนาดอนุภาคที่เล็กที่สุด ที่สามารถดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง สาม เท่า สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ทันทีโดยไม่ผ่านกระบวนการย่อยนะคะ ทำให้เห็นผลได้ไว ช่วยซ่อมแซม เติมเต็มคอลลาเจนในผิวหนังได้ดี และมีประสิทธิภาพ ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใส เพิ่มความยืดหยุ่นและความชุ่มชื้น ลดรอยหมองคล้ำ ช่วยให้ฝ้ากระจางลง ช่วยบำรุงเส้นผมเล็บ เหงือก และเสริมกระดูกอีกด้วยนะคะ มีสารสกัดมากถึง สามสิบหก ชนิดด้วยกันนะคะ คุณประโยชน์แบบล้นเลยค่ะ ตัวนี้แก้วแนะนำนะจ๊ะ ทุกคนที่ต้องการดูแลผิวนะคะของเราให้ผิวสวยใสและก็มีสุขภาพดีนะคะ เป็นหนึ่งเดียวในใจเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทานทุกวันเลยนะคะ ก็จากวิดีโอเห็นได้ว่าแก้วจะทานทุกวันนะคะ วันละซองถึงสองซองนะคะ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ต้องการดูแลผิวก็แนะนำ Boom collagen plus ตัวนี้เลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าคอลลาเจนคืออะไร คอลลาเจนก็คือโปรตีน มีอยู่ในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโปรตีนทั้งหมดในร่างกาย พบทั่วไปตามร่างกายนะคะ พบมากที่สุดที่ผิวหนัง ก็คือผิวหนัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อวัยวะภายใน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กระดูกและกระดูกอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เส้นเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ประโยชน์ของคอลลาเจนนะคะ ด้วยคุณสมบัติที่อุ้มน้ำได้ดี ให้ความแข็งแรงและยืดหยุ่น ช่วยให้ผิวหนังแต่งตึงนะคะ แน่นกระชับ ลดริ้วรอย ดูอ่อนเยาว์ และช่วยให้อวัยวะภายในต่างๆ กระดูกและกระดูกอ่อนรวมทั้งเส้นเลือดมีความแข็งแรง ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ทานทุกวันจะเห็นได้ว่าผิวใสขึ้น ผิวแต่งตึงขึ้นนะคะ ผิวเนียนขึ้นนะ แล้วก็บำรุงเส้นผมด้วย ปกติแก้วจะมีปัญหาเส้นผมหลุดร่วงนะคะ Boom collagen plus ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของปัญหาเส้นผมของแก้วด้วย อยู่ในบ้านดูผิวสิโห ใสออร่ามาก ตัวนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนะคะก็เป็นนางแบบตัวน้อยนะคะ นางแบบมินิเนาะ ก็คือจะมีโอกาสได้ถ่ายแบบนะคะ ด้วยที่เราต้องเจอแสงไฟเยอะนะคะ ก็ต้องบำรุงตัวเองเยอะๆด้วยค่ะ ก็แนะนำตัว Boom collagen plus ตัวนี้เลยค่ะ ตามคลิปตามวิดีโออานะคะ ตอนนี้คือตอบโจทย์ผิวและมอบสุขภาพที่ดีให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่สนใจดูแลตัวเอง ก็อย่ารีรอช้านะคะ เพราะว่าอายุไม่รอใครด้วยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างการถ่ายแบบนะคะ ก็เอาผลิตภัณฑ์ Boom collagen plus ของแก้วมารีวิวให้กันเลยทีเดียวนะคะ รีวิวทั้งผิว รีวิวทั้งผลิตภัณฑ์ที่ดี ใครที่หาซื้อมาทานแล้วหรือลองแล้วนะคะ เข้ามาแชร์ได้นะคะว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง ใครๆก็สวยได้ด้วย Boom collagen plus ค่ะ เอาไปกินกันนะคะ
เธอทำให้ฉันหลงรักตั้งแต่แรกเจอ Oh baby girl ฉันคิดถึงเธอทุกครั้ง เป็นไปได้ไหมถ้าฉันจะขอเป็นแฟนให้ก็